เล่นเกมยิงลูกแก้วนะครับ ลุยกันเลยนะครับ เล่นเกมยิงลูกแก้วลงหลุมนะครับ โดยที่ยิงจากปืนสปริงนะครับที่ติดตั้งอยู่บนโต๊ะนะฮะ โดยหลุมเนี่ยอยู่ในแนว ระดับนะครับ ห่างจากโต๊ะ สองจุดสอง เมตรนะฮะอ่าเด็กๆดูรูปประกอบมีหลุมอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเกม ยิงกระสุนนะครับ ยิงอะไร ยิงลูกแก้วนะครับ ลงหลุมกันนะครับ ครั้งแรกเนี่ยให้เพื่อนยิงก่อนอ่า ให้เพื่อนยิงก่อนเลยครับ เสียสละให้เพื่อนยิงก่อนนะครับ ถ้าเราสังเกตว่าเพื่อนเนี่ยอัดสปริงให้หดจากความยาวปกตินะครับ ความยาวธรรมชาติของมันนะความยาวที่ยัง ไม่ยืดไม่หดนะฮะ เป็นระยะสิบเซนนะครับ สังเกตละอ่ะเพื่อนเพื่อนยิงก่อนเลยนะครับ เราเสียสละให้เพื่อนยิงก่อนนะครับ อันนี้เดิมเขามันอยู่ตรงนี้นะนะครับ สปริงอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ กด กดลูกแก้วนะครับ กด กดสปริงนะครับนะเอาลูกแก้วเนี่ยกดสปริง ดันไป ดันไปตึ๊บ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 ไปนะครับ อันนี้เราให้เพื่อนทำก่อนให้เพื่อนยิงก่อนเลยนะครับเสียสละให้เพื่อนยิงก่อน สปริงเนี่ยถูกอัดไปจากระยะ ระยะความยาวเดิมของมันถูกอัดไปเท่าไหร่นะครับ ถูกอัดไปเท่ากับสิบเซนนะครับ เอ็กซ์ หนึ่งเนี่ยเท่ากับสิบ แล้วยังไงต่อแล้วยังไงต่อ ผลการยิงพบว่าลูกแก้วเนี่ยตกห่างจาก ศูนย์กลางของหลุมนะครับไปทางซ้ายยี่สิบเซนนะฮะ ปรากฏว่าเพื่อนเนี่ยยิงไม่ลงหลุมครับ เพื่อนเนี่ยยิงตกมาตรงนี้ครับตึ๊บนะครับ อย่างนี้นะฮะ พอเราปล่อยนะครับพอเพื่อนปล่อยปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็จะเคลื่อนที่มาใช่ไหมเคลื่อนที่มาตึ๊บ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 มาถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ตัวสปริงนะเคลื่อนที่มาถึงตำแหน่งตรงนี้ สปริงไม่ได้ติดกับลูกแก้วนะครับ เพราะฉะนั้นสปริงจะมาแค่ตรงนี้ครับแล้วลูกแก้วนี้ก็จะเคลื่อนที่ต่อไปนะครับ ลูกแก้วมาถึงตรงนี้นะครับชึบนี่ นะ ลูกแก้วเนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นพื้นลื่นนะนะครับลูกแก้วก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับแล้วก็หลุดนะ อ๋อ โอเคแล้วก็หลุดชึบมาตกตุ๊บมานี่นะฮะอ่านะครับ พอได้ไอเดียเนาะนะฮะอืม อันนี้เรื่องอะไรครับก็เรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับแล้วก็ผสมเรื่องงานพลังงานด้วยนะครับโจทย์แนวนี้ก็น่าสนใจนะนะครับ อันนี้เป็นจุดที่หนึ่งนะครับอันนี้เป็นจุดที่สองนะครับ step แรกนะครับเราหาความเร็วก่อนนะครับ เขาเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้นะฮะตึ๊บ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 มานะครับ ลักษณะนี้เราเห็นแล้วเรารู้เลยว่ามันเป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile นะ เห็นในโจทย์ปุ๊บเนี่ยอย่างเงี้ยรู้เลยอ๋อเรื่องนี้การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับโดยความเร็วของมันเนี่ยความเร็วตรงเนี้ยนะครับเราหาได้นะครับหาได้โดยใช้สมการงานพลังงานใช่ไหม วางแผนในหัวก่อนเลยว่าเราจะแก้ยังไงนะครับ ระยะตรงนี้นะครับห่างจากหลุมมาเนี่ย กี่เซนนะยี่สิบเซนใช่ไหมยี่สิบเซนก็คือ ศูนย์จุดสอง เมตรนะครับ ตกไม่ตรงหลุม ทีนี้ยังไงล่ะ เพื่อนทำตกไม่ตรงหลุมเนี่ยนะครับทีนี้เป็นเราทำบ้างครับนะ ถ้าเราต้องการยิงให้ลูกแก้วเนี่ยลงหลุมนะครับเราจะต้องอัดสปริงเป็นระยะเท่าไหร่นะครับเมื่อกี้เราเสียสละให้เพื่อนยิงก่อนเพื่อนยิงไม่ลงหลุม ทีนี้เราสังเกตแล้วเพื่อนเขาใช้ เขากดไปสิบเซนนะครับแล้วมันตกตุ๊บตรงนี้นะทีนี้เราก็ทำการคำนวณแล้วนะครับนะออกแนวขี้ช่อนิดนึงนะฮะให้เพื่อนให้เพื่อนยิงก่อนนะครับอืม อ่าแล้วถ้าเราต้องการยิงให้ลงหลุมล่ะ ก็กดสปริงนะครับ ชึบมา ชึบชึบ ตรงนี้ เราต้อง กดไปเป็นระยะเท่าไหร่อ่า แล้วมันเคลื่อนที่มาถึงตรงนี้เนาะนะครับมันหลุดจากสปริงแล้วมันก็เคลื่อนที่ต่อไป ตึ๊บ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 ให้มันลงหลุมพอดีเลยเนี่ยนะครับอืม เราจะต้องกดสปริงเป็นระยะเท่าไหร่ อ่า มีใครทำมาก่อนแล้วไหนบอกพี่หน่อยซิว่าได้เท่าไหร่พี่เชื่อว่ามีคนทำทำได้แน่นอนนะครับ อันนี้เด็กๆเห็นแล้วว่า เพื่อนเราเนี่ยเขาเขากดมาระยะสิบเซนใช่ไหมมันไม่ถึงนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะคำนวณไม่เป็นก็ตามอ่ะแต่เราก็ควรจะรู้ว่า ถ้าเรากดเนี่ยเราจะต้องกดให้มันมากกว่าสิบเซนใช่ไหม นะครับถ้ากดมากกว่าสิบเซนแน่นอนมันจะดีดไปได้ไกลกว่านี้นะครับมีโอกาสตกหลุมกว่าใช่ไหมครับอืมเพราะฉะนั้นคำตอบของเราเนี่ยจะต้องมากกว่าสิบเซนใช่ปะอย่างน้อยเราต้องรู้แนวคำตอบอยู่แล้วในหัว มันต้องมากกว่าสิบเซนนะครับ อ้าวมาชำเลืองดู choice ตายแล้วสิทีพี่ว่าน่าจะทำ choice ผิดแน่เลยอะนะครับคำตอบมันจะต้องมากกว่าสิบเซน น้อยกว่าสิบเซนเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วน่าจะน่าจะ น่าจะทำ choice พลาดนะครับ อ่ะไม่เป็นไร อันนี้เป็นเรื่องการเคลื่อนที่แบบ projectile ใช่ไหมนะครับอ่ะ ทีนี้เรามาหาความเร็วก่อนความเร็วตรงที่มันหลุดนะครับ หาจากเรื่องอะไรครับ สมการงานพลังงานใช่ไหมอ่าที่เรียนกันเมื่อเช้านะครับก็ซิกมา e ที่จุดหนึ่งนะครับบวกซิกมา w เท่ากับซิกมา e ที่จุดสอง จุดที่หนึ่งมีพลังงานอะไรจุดที่หนึ่งมีพลังงานศักย์ใช่ไหมมีพลังงานศักย์สะสมในสปริงนะครับหนึ่งส่วนสอง k kx กำลังสองนะครับตลอดเส้นทางการเคลื่อนที่จากจุดหนึ่งไปยังจุดสองเนี่ยถือว่าผิวลื่นนะตรงนี้ถือว่าผิวลื่นนะครับถ้าผิวมันไม่ลื่นก็จะมีแรงเสียดทานถ้าผิวไม่ลื่นก็จะมีแรงเสียดทานงานของแรงเสียดทานอันนี้ถือว่าผิวลื่นนะครับ ไม่ไม่มีงานอื่นๆนะครับ จุดนี้จุดที่สองนะครับเราต้องการหาความเร็วเดี๋ยวเราจะเอาความเร็วตรงนี้ไปใช้เป็นความเร็วต้นของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ มีกี่คนละอันนี้ อ่าโอเคห้าสิบเจ็ดคนละนะครับถือว่าใช้ได้นะครับ เราหาความเร็วเนาะความเร็วหนึ่งส่วนสอง เอ็ม วี กำลังสองนะครับนะความเร็วอยู่ในรูปของพลังงานจลน์ตัดโชเชนะครับอืม ย้าย m ลงมานะครับ อันนี้ก็คือ v กำลังสองใช่ไหมอ่าเราต้องการ v เฉยๆเราก็ใส่ root เข้าไปชึบอย่างนี้นะครับอืมมันก็จะออกมาว่า v ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ square root k ส่วน m พี่ขออนุญาตดึง x ออกมาข้างนอกเนาะอ่านี่ นะครับ อ่ะ โอเคนะครับอันนี้ก็ทำหน้าที่เป็นความเร็วต้นของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับความเร็วตรงนี้นะครับ ไอ้ลูกแก้วมันวิ่งมาถึงตำแหน่งตรงนี้นะครับ ความเร็วตรงนี้ก็คือความเร็วต้นของการเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ ตรงช่วงนี้ความเร็วมันไม่เปลี่ยนนะเพราะว่าถือว่าลื่นนะครับอ่ะ อันนี้ ux ux ก็มีค่าเท่ากับเท่านี้แหละนะ ถ้ายิงในแนวราบความความเร็วต้นในแนวดิ่งเป็นเท่าไหร่ยิงในแนวราบ ความเร็วต้นในแนวดิ่งเป็นศูนย์นะครับเด็กๆต้องรู้เลยเนาะนะครับ ความเร็วต้นความเร็วตอนแรกในแนวดิ่งเป็นศูนย์นะครับ เฉพาะในในตอนแรกนะนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีความเร็วแนวดิ่งเกิดขึ้นมานะครับส่วนความเร็วในแนวราบมีค่าคงที่นะครับ โอเคพอรู้เรื่องเนาะ นะครับ อันนี้คือการกระจัดในแนวดิ่งนะครับอันนี้การกระจัดในแนวราบพี่ทำแบบเต็มรูปแบบนะถ้าหนูเข้าใจแล้วเนี่ยหนู อาจจะทำรวบรัดให้เร็วกว่านี้ได้นะครับแต่อันนี้คือ ทำแบบเป็น step เนาะ เอส เอ็กซ์ นะครับเท่ากับ ยู เอ็กซ์ ที นะครับ อันนี้คือ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง นะฮะ ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็คือมีค่าเท่ากับอะไรครับ root k ส่วน m นะครับคูณกับ x นะฮะ x ขอเขียนข้างหน้าแล้วกันเนาะขอขยับมาเขียนข้างหน้านะครับอันนี้ก็คือความเร็วต้นในแนวราบนะครับแนวราบเนี่ยความเร็วมันคงที่นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเวลานะครับ เราต้องการอะไรนะอย่าลืมอย่าลืมว่าเราต้องการอะไรเราต้องการหา เอ็กซ์ สอง เนี่ยเพื่อทำให้มันตก พอดีเลยตรงหลุมตรงนี้นะครับ เวลาหาจากอะไรล่ะนะครับถ้าเรารู้ความสูงใช่ไหมรู้ความสูงอันนี้เขาบอกไหมความสูงอ่ะเขาไม่ได้บอกอ่ะไม่เป็นไรนะครับ อ่าอันนี้ความสูงคือ เอส วาย นะครับความเร็วต้นในแนวดิ่งเรารู้ว่ามันคือศูนย์นะครับอ่าเรามีความเร่งก็คือ g ใช่ไหมอ่าในที่นี้พี่กำหนดทิศลงเป็นบวกนะครับเราต้องการหาเวลา ก็ ใช้สมการอะไรครับ เอส วาย เท่ากับ ยู วาย ที นะครับบวกหนึ่งส่วนสอง จี ที กำลังสอง ยู วาย เป็นศูนย์นะครับ ย้ายข้างขึ้นไปก็ สอง เอส วาย ส่วน g เท่ากับ t กำลังสองเพราะฉะนั้น t ก็มีค่าเท่ากับ สอง เอส วาย ส่วน g นะฮะ มันมีสองกรณีใช่ไหมในการดีดมันนะครับ โอเค รู้เรื่องนะครับอ่าอันนี้ก็ใส่ square root สอง เอส วาย ส่วน g เข้าไปนะครับอันนี้ก็ เอส เอ็กซ์ หนึ่ง ก็จะได้ฟอร์มสมการเป็นแบบนี้นะครับ มันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ใช่ไหมหนูจะเจอโจทย์สไตล์แบบนี้บ่อยๆมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์นะครับหนูก็ต้องตั้งสมการขึ้นมาสองชุดนะครับก็ตั้งสมการแบบนี้เนี่ยฟอร์มนี้เลยนะครับขึ้นมาสองชุดนะฮะ อันนี้ก็ เอส วาย เอส วาย กรณีแรกกับกรณีหลังเท่ากันไหมเท่ากันก็มันเป็นโต๊ะเดียวกันใช่ไหม เอส วาย ก็เท่ากันนะครับอืมแต่สิ่งที่ไม่เท่ากันก็คือ เอส เอ็กซ์ อันนี้ต้องการให้ตกหลุมนะฮะอ่าเมื่อกี้นี้เพื่อนเขายิงเราไม่ตกหลุมใช่ไหมมันตกตรงนี้นะฮะ เราต้องการยิงให้มันลงหลุมโป๊ะลงไปเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องกดเป็นระยะเท่าไหร่นะ เราก็ตั้งสมการขึ้นมาอีกสมการหนึ่งก็คือ สมการตัวนี้ก็คือ s ตั้งเลียนแบบเลย s x สองนะครับเท่ากับ x สอง square root k ส่วน m นะครับอันนี้ก็จะเป็น root สอง sy ส่วน g นะฮะ เด็กๆสังเกตว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันอันนี้เหมือนกันไหมสปริงตัวเดิมมวลก็มวลเหมือนเดิมนะครับแตกต่างกันที่อะไรครับ x ไม่เหมือนกันนะครับหนูตั้งสมการขึ้นมาสองชุดเนี่ยแล้วหนูก็จับหารกันเป้าหมายหนูต้องการหา x สองใช่ไหม หนูก็จับสมการสองตัวในหารกัน อันนี้สมการสอง อันนี้สมการหนึ่งใช่ปะ นะครับ ถ้าไม่รู้เรื่องไม่ถ้าถ้าพอเข้าใจก็ก็บอกพี่นะครับกดหัวใจมาก็ได้ ถ้าเกิดไม่เข้าใจหรือว่าต้องการให้พี่สอนช้ากว่านี้ หรืออธิบายเพิ่มบอกได้นะครับนะ ตั้งสมการขึ้นมาสองชุดนะครับ หารกันนะครับ สมการสองหารสมการหนึ่งนะครับ หนูก็จะเห็นว่าไอ้ก้อนนี้ตัดทิ้งได้ใช่ไหมก้อนนี้ก็ตัดทิ้งได้ มันก็จะเป็นอ่าเข้าใจเนาะ เอส เอ็กซ์ สองนะครับ ส่วน เอส เอ็กซ์ หนึ่งเท่ากับ เอ็กซ์ สองส่วน เอ็กซ์ หนึ่งได้แบบนี้นะครับ บางคนเข้าใจเรื่องการแปรผันนะครับเขาบอกนะถ้าคนเข้าใจเรื่องการแปรผันตรงเนี่ยนะครับ เขาก็จะเห็นว่า ส่วนนี้กับส่วนนี้มันเหมือนกันนะครับ เอส เอ็กซ์ แปรผันตรงกับ x นะครับ ก็สามารถที่จะตั้งสมการอย่างรวดเร็วเลยก็คือ เอส เอ็กซ์ สองส่วน เอส เอ็กซ์ หนึ่งเท่ากับ เอ็กซ์ สองส่วน เอ็กซ์ หนึ่งนะครับ อ่ะโอเค ถึงจุดนี้แล้วนะครับ มันจบแล้วเนี่ยนะมันจะจบแล้ว เหลือแค่แทนค่าลงไปเองนะครับ เอส เอ็กซ์ สองคือเท่าไหร่ นี่เราต้องการให้มันตกตุ๊บตรงนี้เลยใช่ไหมนะครับ ก็แทนค่าเลย สองจุดสอง เมตรนะครับ เอส เอ็กซ์ หนึ่งมันคือเท่าไหร่ละเนี่ย ระยะตรงนี้มันคือ สองจุดสอง ใช่ไหม ระยะตรงนี้มันคือ ศูนย์จุดสอง แสดงว่าระยะที่มันตกตรงเนี้ย มันก็คือ สอง เมตรนะครับ สองจุดศูนย์ เมตร เข้าใจนะ ระยะตรงนี้คือ สองจุดศูนย์ เมตรนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง คือเรากดไปเท่าไหร่เพื่อนเรากดไปเท่าไหร่สิบเซนใช่ป่ะอืม ไม่ต้องเปลี่ยนหน่วยนะอันนี้เป็นเซนนะครับ x ที่เราได้มาก็จะมีหน่วยเป็นเซนด้วยโอเคป่ะอืมไม่ต้องแปลงหน่วยนะครับ อันนี้ได้เท่าไหร่ หนึ่งจุดหนึ่ง ย้ายสิบขึ้นไปคูณก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ด สิบเอ็ดเซนเราต้องกดสิบเอ็ดเซนครับมันจะตกหลุมได้พอดีเลย นะ ใน choice พี่พี่ทำ choice มาผิดนะครับ พอรู้เรื่องไหมครับนะรู้เรื่องเนาะเมื่อกี้เห็นเห็นกดหัวใจอยู่น่าจะรู้เรื่องแล้ว นะครับโจทย์สไตล์นี้น่าสนใจนะ ก็ใช้ความรู้เรื่องงานพลังงานนะครับแล้วก็ใช้ความรู้เรื่อง การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ โอเคให้เข้าใจนะจดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวค่อยตามจด โอเคขออนุญาตไปต่อเลยนะครับ